ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมหายไปทำไมเหรอ ก็ใช่ไง ผมหา ที่เอ่อ แอปที่ อ้อทำคลิปเกี่ยวกับเกมได้ ผมไปโหลดมาแล้ว ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่เชื่อหรอกแต่ได้มาเจอแอปนี้ มาดูผลลัพธ์กัน ผมผมก็ทำได้สัส เกิดมาแล้ว กูโดนสารอะไรเข้าไปด้วย เฮ้ย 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 โอ้โหมาควบคุมกูสารนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย ขากูกระยุกกระดิกได้ มัน มันไม่นะ ไม่ อืม ตายเลย ตาย นี่ก็คือศพของนายเขียว เรามาสืบคดีกันเถอะ เรามาสืบคดีกันเถอะ อืม สงสัยนิดนึง เฮ้ย บอกว่าเจอศพ อ่า ผมว่าผมสืบคดีได้ลองดูตามศพดิ ข้างหลังศพอะโอ้โคตรเน่า เหม็นด้วย เอ๊ะผมเจออะไรด้วย ก่อนนะ คนที่ ตัวนายเขียวนี่เดินฉีดยา นั่นไปแสนนี่เลย แน่นอน ฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนๆหน่อย ว่านั่นแหละ ใช่ฮะ ผมอยู่กับน้องผมน้องผมเล่นไหมครับ ใช่ฮะ ก็ติดตามตอนต่อไป บ๊ายบาย นะครับ เมื่อไหร่จะจบวะ